งามวะเนี่ย
พ่อโจแกงบ่
โอ้ย
เป็นหยังล่ะ แต่
มันก็สิดังน้ำมองนี้ละ
เสียง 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 เจ็บท้อง โอ้ยสั่น พ่อโจ
ว่านั้นพ่อเขียนเตือนซื้อโอ้ย
พ่อโจแกงนะ
พ่อเขียนเตือนซื้อเอาฮอดเข้ามาแสงแสงแสงสามแสงพ่อ
เออ โอ
แสงตะเวนจ้า
้ อาเจ็บท้องนี่ก็ร้องน้ำสิเดี๋ยวนี้
บอโอ้ย
หลากระตื้มเอาที่ละเจ็บท้อง โอ้ย
พ่อ
รถ หนึ่งรถบัสทัวร์อยู่
ไปในเฮ็ดจังไหนนี่ร้องได้ไป พร้อมแล้วไปนี่แสงแสงแสงนี่ สิยากที่สุดหม้องนี้ละแม่นบ่ล่ะ มันต้องอารมณ์มันต้องมาแหมแสงแสงแสงสิแหม มันต้องบิวอารมณ์เด้
มือปิดวงแล้วไปตะคักเนาะ
เออ
คนมาหาเพิ่นคัก
เออบ้านฮะ
นี่บ้านหาอุ๋งอิ๋งนี่ หนึ่งรถบัส
ป๊าดรถแบบนี้เลยบ่
เป็นทั้งหมด8คันรถบัสตอนนี้ที่จะมา
อื
ปิดฤดูกาล
ใช้ขั้นใดเนี่ย
ม
เลื่อนขึ้นหนูอีกวง
สิม่วนนะม่วนไปหนาเนาะ
บ่ข้างใน รถบัสทัวร์ใหญ่ VIP ไปแล้วทัวร์ใหญ่ VIP
ทัว ร์ลงอุ๋งอิ๋ง ของแท้
VIP จากบ้านหาอุ๋งอิ๋งตรงดิ่ง
ทั่วโลกหนูบ่
แม่น
ตรงดิ่งจากกทม
ดีทัวร์ลงดีได้เนี่ยแบบดีไม่ใช่แบบไม่ดีเด้
อันนี้ไปได้ร่วมจังหวัดอื่นเลยพ่อ
แมน
กทม
กรุงเทพก็เป็น2คันเลย
กทม
จากตรงดิ่งจากกทมเป้าหมาย
FC ต้องล่างงานเลยเนี่ยเห็นบ่ล่ะ
สู่หน้าเวทีลำเพลิน
ไปว่าต้องเฮ็ดโซ่ใหม่บ่เนี่ยตัวนี้
สู่หน้าเวทีบันเพลินในวันปิดฤดูกาล
อืม
ในวันปิดฤดูกาล
เราพ่อวันเกิดลาพ่อจ้าตอนใด
กับมือ15เลยไหม
ก็ขึ้นเวทีเลยแหม
บ่
ในวันฤดูกาล 15
จัดทั้งเวทีเลยแหม
อ๋อ
กค
ก็สิเป่าเค้กข้างหลัง
เราของหลาเกิดวันที่13ไหน
ก็ย้อนหลังไหมลูก
แม่นที่สามที่สามกะจัดนั่นบ่ล่ะที่สามกะจัดแบบเฮาจัดแบบครอบครัวอ่ะ
แต่ละคนที่มาได้ทำไม งานใหญ่ก็ 15 เดียวเลย
13กะจัดแบบครอบครัวอ่ะ15กะจัดวงใหญ่เลยย้อนหลัง
ถูก
13 อาจารย์อยู่บ้านแพงบ่
ไป
15 นี้
ได้ได้ได้
กค ที่บ้านแพง
นะพ่อเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ครับ
กินแต่ในครอบครัวเฮา 13
แม่นแม่นก็จะเป็นส่วนตัวไป
เนาะ
จ้า
นะพ่อเจ้าเนาะ
15นะเพิ่นป้าด FC พี่ๆน้องๆมาจากทั่วสารทิศเนาะปิดวงปิดฤดูกาลพร้อม
มันสิพ่อใส่บ่ได้บัดนี้
อยากบ่ฮู้
นะพื้นที่สิ
รถตู้แหละรถตู้แม่เดี๋ยวพ่อใส่มาไล่เพิ่นบ่ทันได้เลย
นั่นแล้ว
เป็นแต่พ่อใส่มาไล่เพิ่นพ่อใส่ตุ๊กตาเพิ่นบ่ทันได้
แม่ งบัดนี้บางทีสิบ่ได้ขยายสังกะสีขยายหัวบัดนี้
เมื่อคืนนั่นแม่ก็จัดห้องหลาใหม่เด้
ขยายสนาม
จัดห้องตุ๊กตาหลาใหม่เด้อพ่อ
มันบ่พอใส่บ่
บ่จ้ามันทาสีใหม่ก็เลยต้องจัดใหม่
บัดนี้ก็เห็นอันแม่น้อยเลาเอาไปบริจาคแหน่ก็สิลดน้อยลง
แม่นจ้ะ
ลดน้อยลงแล้วบ่ ให้สำหรับคนที่ไม่มีกำลังซื้อเด็กยากไร้อะไรประมาณนี้ไหม ทัวร์ลงของแท้
สู่ เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แสงแสง
อ่ะ